แล้วก็แอนก็ไม่เคยได้
ใครอยู่นี่โจ้
ทำแบบนี้เลย
ถึงไม่ได้ทำยี่สิบกว่าปี แต่ก็กลับมาทำได้
แต่ แต่ก็กลับมาทำได้ เพราะว่าเราเป็นลูกชาวนา
มันอยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือด ดูคลองค่ะ ดูคลอง อันนี้ อันนี้ไว้ให้คุณยายสมร
อันนี้ไว้ยาส
จ้ะเพราะว่ามีทั้งแผนกถอนกล้ามีทั้งแผนกตี
โอเค ว่าไงคะบ่าวตอย
ครับผม
วันนี้มาวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้เขาจะมาทำต่อ
วันที่สองครับ
วันที่สองแล้วเป็นไงเหนื่อยไหมคะเมื่อวาน
แม่นาทีให้บอก
ก็โอเคครับ
นะคะ
อายุปูตะปรำกันละ
เอาปรามโมกทางแน่โมกทางนี้
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
โอเค
ช่างรับช่าง
ทำอะไรคะคุณ
อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะ
ลูก
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์
ถอนหมดแล้วตรงนี้
ไม่ยังอะไรครับผมนางคุ้มงานครับไปไปมากันเฮ็ดเด็กงานโอ
ด้วยนะคะถอนไปแล้วก็หยุดค่ะเหนื่อยก็เหนื่อยเหนื่อยก็หยุดข
เร็วเร็วเร็ว
้
ยันก็ถอนนะคะ
ตอนนี้กำลังจะหมดแล้วตรงนี้
เมื่อกี้ไปถอนมาแล้วแป๊บนึงประมาณสองสองกรัมเมื่อย
เราเหมาตรงนี้หมดเลยนะคนเดียวนะฮะ
บอกว่านั่ง
เดี๋ยวจะลงไปถอนใหม่นะคะ
นะกำลังจะเหมาตรงนี้ทั้งหมด
ไอ้โจ้เป็นยังคือเมื่อไหร่หลายช่องไอ้โจ้เอาลงจากช่อง
นานๆที่ลงนาเนาะเรา
อันนี้คือแผนกถอนอย่างเดียวนะคะ
ก็เป็นลูกชาวนาก็จริงค่ะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำนา
ไม่ได้แผนกตีนะคะ นี่นะคะ
ในรอบประมาณห้า
ของผู้ใดนี่ของโจ้
เราเป็นคนที่
หกปีมั้งที่
ไม่ใช่ปะเนี่ย
เก็บงานนะคะตรงนี้
ทำนา
ของโจ้ไม่ใช่ปะเนี่ย เป็นอย่างไปพี่
โอ้มันใช้สองมือได้ มันถอนง่าย ไม่ถอนไม่ยากค่ะ
นี่ปะโจ้ของโจ้ เออไหนครับตัว ครับดิ ครับดิ
คือเดี๋ยวนะ
เออ ว่ามันม้วนถึงตัวสิมาเออไหนบอกกับผู้ใหญ่
นี่นะครับ
เอ้าเป็นผู้ใหญ่ทำอะไรวะ
เก็บงานให้
เด็กน้อยก็จะเป็นกำนันแล้วล่ะ
ว่าเป็นผู้ใหญ่อะไร
เออ
อืม
เอาบังโจ้ลกกาครับ
สวัสดีคุณวิภาดานะคะกำลังใจสู้ๆจ้าโอ้ย
บังโจ้เก่งจังครับตอนนี้ชิดอยู่ที่ช่องโจ้นะครับ ใครอยู่ช่องไหนก็มาได้นะครับเดี๋ยวจะพาโจ้ลกกาให้ดู
สนุกจริงจ้ารู้งี้มานานแล้วค่ะถ้ารู้ว่าสนุกงี้มานานแล้วค่ะ
โอ้มีตรง
นะครับ
คิดลงยัง
ไหนอีกไหมตุ่ม
เอฟ ซีถามคิดลงยัง
อยู่ ไปเร็วเรามาถอนตรงนี้ให้หมดก่อน
เก็บเสื้อผ้ามาเปลี่ยนหรอปะโจ้
นี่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 
ยอมมาแม่นบ่โจ้ โอ้ตายแล้ว
มอม
อ่าไอ้พี่กินสบายนะโจ้เนาะ
มอมแม่ไม่มีนา
โจ้โลกาแทนพี่เด้อ
เพราะเอ่อที่บ้านทำธุรกิจอ่าเหมืองแร่
เป็นกำลังให้โจ้จ้าเป็นกำลังใจให้โจ้จ้า
ค้าเพชรค้าพลอย
โอ้โ
โจ้เก่งจ้ามา
นี่คือปีแรก
ห
เอาโจ้แล้วเร็ว
ปีแรกที่มา
เอฟ ซี บอกว่าเก่งแล้วเร็วโจ้ล็อกเร็ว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 โจ้เร็ว
เสร็จแล้วกี่นาทีแล้ว
ปีดับ
เอาปินด็อกเอาปิน
เศรษฐีตกยาก
ช่วยดันโจ้หน่อยนะคะใครอยู่ที่ช่อง
ต้นเนาะต้นเนาะ
เศรษฐีตกยาก
โจ้นะครับมาดูโจ้โลกาได้นะครับผมตอนนี้กำลังลกให้ลกใหญ่แล้วครับผม
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็คือ
ไม่เคยทำ
เอาเร็วเร็วโจ้เร็ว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 
คิดบอกว่าคิดเป็นเสบียงค่ะฝ่ายเสบียงค่ะ
เร็วเร็วเร็ว นะครับระหว่างบ่าวต้อยกับบ่าวโจ้นะครับใครจะเร็วกว่ากันนะครับตอนนี้โจ้ได้เต็มกำแล้วครับบ่าวต้อยเพิ่งจะได้สองต้นนะครับ
เราก็ เวลาเราหายเหนื่อยเราก็ไปถอนนะเวลาเราเหนื่อยเราก็
เอาเร็วเร็วแน่ห้วยโว้ย
กิน กินน้ำสวัสดีพี่ดาวกทมนะคะโอ้ยช่องราชินีคนดูน้อยจัง
เวลาโจ้เต็มกำมือแล้วผมนะครับ
อ่ะช่องอ๋อเยอะก็ไม่เป็นไรจ้ะ
โอ้โจ้ลกกาเก่งงาม
ช่องไหนก็เหมือนกันค่ะ
โอ้โจ้ลกกาเก่งได้แล้วครับผม
นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนรีอานะคะรีอาโปรห้าช่องไม่ออกขาดอยู่สามเซตนะคะวันนี้เราก็มา
นะเอฟซีครับเดี๋ยวข่อยนั่งอยู่ตั้งงานอีกเอ้ยนั่งอยู่ตั้ง เดี๋ยวมันติดตกกันแท้
ที่นี่เขาเรียกโลก้าเนาะบ้านก็เรียกถอน
ครับอ่าตอนนี้โจกำลังลกกาอยู่นะครับ
ว้าวสเปียนสเปียน
ก้าเนาะแล้วก็
ครับสอง
Channel นะ
อุดหนุนด้วย
สาว
โอ้โห
นะคะสาม
สองวัย
สาวสุรินทร์สาวสุรินทร์แข่ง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 
เซตนะคะสามเซตค่ะ มีชิดลงเลย <laughs> ชิดไม่ไหวค่ะอ้วน
วางวาง โอ้โห
ยายสมอนนะคุณ
โอ้ยายสมอนเอ็
ภูนะ
โอ้ลูกชาได้ดีตัว
แอนชาแนล
มาแล้ว
นี้โจไหม
ยังกับแข่งเรือ
ครับมาแล้ว
นะครับโอ้โหโจมีเทคนิคเก่ง
เลยเนาะ โอ้ยถ้ารู้ว่าตอนนู้นนี่มาตั้งแต่นานแล้วพี่น้องเอ้ยคุณนะติดธุระอยู่ค่ะติดธุระ
ลกกล้าอย่างอย่างเมามันนะครับโอ้ย ไอ้พวกเจ้าเบิ้งเบิ้งโจเบิ้งโจ
ถ้าเหนื่อยก็หยุดค่ะใช่ค่ะ
หมดเวลา
เรามันไม่เคยออกแดดมันนานๆทีมันออกเนาะมันก็จะเมื่อยนิดนึง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก
แต่ว่าเราก็ถอนพอไปถอนเหนื่อยเราก็ขึ้นมา
เอาพ่อใหญ่อันต่อยเอาให้
พอหายเหนื่อยเราก็ลงไปใหม่
เดี๋ยวมาลงที่เราต้นจังไดเจ้าไหม
เดี๋ยวเอฟ ซีเขาวนกดให้ทุกช่องจ้าคุณประภัยแต่ช่องราชินีน้อยสี่สิบเก้าคน
โอ้ยหน่อเบิ้งโจเบิ้งโจเบิ้งโจลกกันนะ โอ้ยห้าวเอาห้าวเอาเจ้าเนี่ยมันลอยลอยลอยเถอะ
มันใช่ ช่องสองแสนดูสี่สิบเก้าไปไหนหมด
เช็ดเช็ดดันโจ้หน่อยมาสั่นเดี๋ยวถีบให้ครับโจ้ครับ
ยายสมอนหยุดก่อน
อ๋อยังไม่ถึงรอบราชินีเหรอคะอ๋ออยู่นานเลยค่ะ
ฟาดตรงโน้นก่อน
เออเออ
เอาเร็วเร็วเร็ว
จ้า
นี่นี่มาเอา
ใครที่อยู่ช่องไหน
ที่นี่สนุก
ไอ้ที่เขา
นะครับตอน
ทุกวัน
ถอนไว้
นี้คิดอยู่
เลยครับ
ไปฟาด
ที่ช่อง
จ้าเข้า
นะแผนกฟาด
โจ้นะครับใครอยากเข้ามาพูดมาคุยกับโจ้ได้นะครับผม
กดไลค์อย่าง มากค่ะจากอเมริกาอ๋อ
นู่นเอา
นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณ
ไปฟาดตรง
ชิดอ่าน
นะคะ
มุมนั้น
ให้โจ้นะจ๊ะ
แล้วคุณแซงก้อนฉัน
โอ้
เอาโจ้โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สิดันให้ฮอด
น่ะฉันไข่อยู่น่ะ
เหนื่อย
สามพันเลยโจ้
เหนื่อยเหมือนกันนะนะคะ
นี่ของฟาดอยู่ฝั่งนี้
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดให้ขอบคุณค่ะคุณหนูนา
เดี๋ยว stop แป๊บนึงก่อน
ครับผมใครที่อยู่ช่องช่องพี่อ๋อนะครับมาที่นี่หน่อยนะครับ
อยู่ช่องพี่อ๋อค่ะจ้า โอ้ไม่ไปแล้วช่องฉันนี่น้อยมาก
สี่จุดสามห้า
ชิดชิดว่างไหนนะครับ ว่างไหนครับพี่อ้อนะครับผม อ่าโจ้สู้สู้วะสันวะ
เติมพลังด้วยน้ำก่อนแป๊บนึงเด้อพี่น้อง
นะครับพาวต่อยกับสูว่าได้ครับผมโจ้ลกกาเบิ่งดูมันนะเอาบ่นั่น
ถอนสองกำก็ยุดมาพักขึ้นมาพัก
เอาบ่นั่นน้องเอ้ย
โจ้ของพี่ทำไมมันบอกมันร้อนเนี่ย
กดให้แล้วครับขอบคุณค่ะคุณฟ้าใสดันดัน
เดี๋ยวเราไปดูคลิปก่อน
โดยมาจากช่องพี่อ๋อวะสันวะ
วนไปจากคุณประภัย
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
ตรงไหนได้
นะครับผมสวัสดีค่ะพี่อ้อวสันวาครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะจะข้าวหอมกินรวยกินให้รวยนะครับ
เออเขาสนุกทุกวันจ้า ติดธุระค่ะเพิ่งเพิ่งว่างค่ะ ทุกวันแดดเปรี้ยงเลยวันนี้แดดร่มใช่ค่ะเขารู้ว่าเราจะมามั้งคะ
ครับผมสวัสดีครับดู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 นะครับผมดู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 บ่าวต่อยเขาทำครับ
คุณวิศริน
วันนี้จะได้กินไหมครับ
สู้ๆนะคะจ้า
น้องโจ้เก่งครับผมน้องโจ้เก่งครับผมน้องโจ้สวัสดีครับข้าวหอมนะครับ
กล้องมันเหมือนจะขมำหนาไงไม่รู้
อ่าข้าวหอมนะครับผม เบิงเบิงสิได้กินบ่เขาเมื่อนี้นะลกกาที่ละต้นนะโอ้ยพ่อใหญ่ต่อย
ดันดันทุกช่องจ้ากดแล้ว
เอาดีๆลกกันเร็ว
มุมที่วางต้นกล้าอยู่
กินบักดำเปล่า
ยังไงหน่อยให้มันได้สองมัดก่อน
ถอยไปอีกนิด
บัก
กินเขา
นึงถอยหลัง
ดำคือใครคะคุณฟ้าใส
ได้นี่ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว
สองสามเก้า
คุณนุเหรอคุณนุยังไม่มาหรือเปล่า
เออ ตามเสียงที่มาเจอจง
เออพี่ราชินีไม่แจ้งเตือนครับ
จนได้จากรัชนีสันนะเอา
อืมตลอดค่ะไม่เคยแจ้งเตือน
นั่นแหละสวยแล้วเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง
โอเคครับผม นะครับเนี่ยดู
นายบอกว่า
สวยมาก
โจ้ถอน
ตกเยอะมาก
นั่นแหละ
กล้านะครับถอนกล้าเก่งมาก
ค่ะเมื่อวานนี้ก็เงียบค่ะ
สามสองถ่ายต่อเลยเด้
นะครับผมแป๊บเดียวได้เยอะ
วันนี้ก็คิดว่า
อพูดให้คู่แข่ง
กว่าบ่าวต่อยแล้วนะครับผม
คงเงียบ
มา
เนี่ยเตะกาใส่อายแล้วโจ้เอ้ยโทรศัพท์ปิวลงทงได้นี่โจ้ <laughs> เออ
ช่วยทำไมหนูเอง
จ้า
นะครับดูอย่างน้องโจ้ยังถอนกล้าเก่งขนาดนี้นะครับผมเป็นเด็กที่ทำงานเก่งมากนะครับผมนะ
อ่ะเดี๋ยวกินน้ำแก้วนี้หมดก็จะไป ถอนกล้าอีกแค่สองกำค่ะถอนสองกำแล้วก็มากินน้ำใหม่
เห็นไหมทำเป็นทุกอย่างนะครับผมไปช่องไหนก็ได้ยินเสียงคิดประสันวะ
เพราะว่ามันร้อน
มันเหนื่อยนี่ไม่มีแดดนะถ้ามีแดดจะขนาดไหนเนี่ย
นะครับ
มันจะอบอ้าวมันไม่มีแดดแต่มันอบอ้าวระอู้ระอู้
นะมามาช่วยดันช่องโจ้หน่อยเร็ว โจ้ถอนกล้าเก่งค่ะใช่ครับเก่งครับดำนาก็เก่งนะครับหาบกล้าก็เก่งนะครับผมเนี่ยบ่าวต่อยนี่แก่กว่ายังทำไม่สู้โจ้เลยครับ
โอ้เดี๋ยวก็ได้ตั้ง ขากล้องใหม่
สวัสดีคุณหนูนาสู้ๆจ้า ขอบคุณนะจ้า
บ่าวต่อยแก่กว่าก็ยังสู้โจ้มาได้ยังวะนะครับผมอ้าวเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องโจ้ด้วยนะจ๊ะนะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับน้องมาทำงานนะครับผมโดยไม่ได้รับค่าจ้างนะครับผมได้ได้หลกกล้าเล่นเป็นพอนะครับน้องโจ้นะครับยังไงก็ฝากกดให้กำลังใจน้องโจ้ด้วยนะครับ
พวกเราดูคุณก็สนุกสนานสวัสดีครับ เออ
อ่าโจ้ถอนกล้าเก่งค่ะครับผมไปช่องไหนก็ได้ยินเสียงคลิปนะครับนะครับไปเรียกกันมานะครับใครอยู่ช่องไหนนะครับไปเรียกกันมาให้กำลังใจน้องโจ้ด้วยนะครับผม นะครับนะโอ้ยหน่อที่แล้วง่ายปะเราไอ้ต้อย
กดให้แล้วนะคะคนงานจะได้กินก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้ค่ะได้ป้าแตน
ลบให้เบิร์ดได้ดิกล้าตายนี่นะมื้อนี้นะ
ทีนี้ไม่แจ้ง
บ่เบิร์ดบ่ให้เมื่อ
จ้าไม่แจ้งเตือนก็เข้ามาได้นะคะเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
บ่ให้เมื่อเด้อ
ขึ้นสองช่อง
จะนั่งรถคันไหนมาเนี่ยยางรั่วหรอก
ไม่ค่อยแจ้งค่ะเขามาวังเยี่ยมกัน
นะโจ้หน่อยค่ะครับ
วันนี้ยาย
มาแล้วมาทำงานนะครับทำงานนะครับน้อง
คืออะไรย่าที่มามาทักทายเหรอ
น้องมาทำงานนะครับตั้งใจ
ไม่เห็นมีแต่ว่าเราไม่ค่อยได้อ่านเลยเพราะว่า
พวกเจ้าเห็นเป็นโจบอล
ไปถอนกล้ามาถอนกล้าเสร็จก็มากินน้ำ
ดูมา
หายเหนื่อยก็ไปถอนกล้า
กะเอา
ซื้ออุปกรณ์มาทำก๋วยเตี๋ยวให้
เสือจะถ่ายคลิปบ้าง
ไม่ใช่ให้ยายเดินมา
ทานนะครับ
โอเคเดี๋ยวดูให้
เราไปถอนกล้ากันด้วย ได้สองกรัมเราขึ้นมาใหม่
น้ำอัดลมสปอนเซอร์เอ็มร้อยคาราบาวนะ
สองสาม
เตรียมพร้อมนะครับผมเตรียมพร้อมที่เป็นหน่วยเสบียงครับ
หกไอ้หกสองสามยังไปถึงแปด
ไป
ถ่ายไปทำไม
สองมัดไปเร็วๆเนี่ยดูยูทูบเบอร์เราเนี่ย
ดูหลังบ้านคนดูไม่เคยดูคลิปแปดนาที
สี่สิบมัดแล้วนะ เออ คนงานกำลังขึ้นมาแล้วคนงานกำลังอ๋อคนงานคนงานดำนาเสร็จเขาเปลี่ยน
คลิปแปดนาทีอะพี่แอน คนดูหลักพันไอ้คลิปสี่นาทีคนดูเป็นหมื่น
เห็นบ่เห็นบ่คนคนงานบ่
ในนี้คือยูทูบเบอร์ทั้งหมดนะครับไม่ใช่คนงานนะครับในนี้
มาไหม
ยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยนะครับ
เปิดให้ยายหน่อย
เราไม่ใช่คนงานนะครับ
มีแกะเอาเอานี่ให้ยายก่อนชาร์จแบตมันหมดแล้วมันไม่มีแบตเลย
ชิดชิด
ร้อนไงมัน
ชิดเตะมาฝั่งนี้
เสือก็หมดแล้วแต่
ต่อยกองอยู่ซ้ายมาต่อย
ให้โจ้นอนนา
กองอยู่ซ้าย
โจ้เดี๋ยวคืนนี้นอนนากับพี่สายบุญนะโจ้นะ
คุณเสือ
จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะ รู้เปล่า เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอยู่ไม่ใช่เหรอ คืนนี้นอนนาเป็นเพื่อนพี่สายบุญหน่อย เออพี่สายบุญเขานอน
มาเรียบร้อยนะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็กลับ
เอาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเหรอ
เออ
ไปหาสายยายมาจากไหน
เอาพี่บอลไปอยู่แล้วกัน
ไป
ไม่เสร็จไม่กลับใช่ไหม
นอนนาพรุ่งนี้ก็กลับ
พอแล้วบอกกลับเนาะ
แต่ว่าไปสิ่งที่มาใหม่ๆสายอยู่ใช้
ต่อยตีก้าอย่าตีไปทางโน้นสิบอลต่อย ต้องตีมาฝั่งนี้ตีมาใส่บอลโจ้ดิ เออตีใส่บอลโจ้ตีมาใส่พี่นี
ดูโจ้ถอนแป๊บเดียวตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้
เห็นไหมน้องแอนน่ะในระดับมืออาชีพนะครับน่ะเขาเรียก professional นะฮะ
อย่าเพิ่งลงนะ
ทางโน้นนะโอ้ยระดับ
อืมมันเป็นคลิปส่วนตัวไม่ต้องลงเมื่อไหร่ก็ได้
เพราะว่าเป็นรัฐมน
ตอนนี้โจ้ได้ เก้าร้อยไลค์แล้วนะครับผมดันดันเลยครับผมสองพันไลค์นะครับ
ไม่หนูมีแผนก
อย่าอย่าให้อายชาวบ้านเขานะครับผม
ข้าไม่ทันนะ
พี่นวัดหนูแผนกถอน
กัปตันลงไปเร็วเร็วเรียกยอดเร็วเร็วเร็วกัปตัน ได้กี่ได้กี่มัดแล้ว
โอ้ได้ยี่สิบแล้ว
ได้ยี่สิบแล้วเหรอ
อันนี้ผมแบกไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
แชร์ให้โจ้ด้วยนะครับ
คือแบก
แล้วยามากิน
สมองถอนกล้า
โจ้สู้ๆโจ้เก่งจังนะครับผมพี่ชิดช่วยโจ้ไลฟ์
สู้นะ
สุดยอดนะครับ เอามามาเดี๋ยวสิไล่ให้โจ้ให้โจ้เฮ็ดเวียกครับผม
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือไปนะอยู่กับพี่เสือและ กัปตันดัมซิ่งนะฮะ
ครับเสือมาเร็วๆเด้อเจ้ามาเร็วๆเด้อ
สมอน Channel นะฮะ
ลูกเสือมัดไม่ทันนะครับ
มัดนี่เจ้ามัดทันเนี่ย
เรา
เห็นไหมครับ
ทำการ
เพราะว่ากองเต็มอยู่เลยนะครับตอนนี้เออนี่มันเจอทีมยูทูบเบอร์แล้วงานเข้าแล้วครับลูกเสือ
เอาใส่ถุงที่ซื้อ เอาใส่ถุงมาเลย
บอกค่อยบอกแล้ว ค่อยเอาเป้น้ำไปคือเขาอยู่นี่ ค่อยเอาคลิปก่อน เออเขาบอกเขาแล้ว ให้เขาย้ายไปทางที่
ให้พี่บ่
ให้ที่ทางที่
เดี๋ยวจะให้แล้วลูกเสือแล้วบ่มื้อนี้ มื้อนี้มาแล้วมื้อนี้มื้อนี้
เดี๋ยวมือเลยมือเฉพาะเฮาเด้ เฉพาะเฮาได้มือ คนจ้างก็มีได้มือ
เขาบ่เมื่อดอก
เพราะว่ามือมือน่ะเขาไป ไปรับจ้างบ้านเขามือนึงคิดคิ้ว มือก็มีแต่เฮาเด้อ
อ๋ออยู่ไหนคืนคืนมามากครับ
มือโรมานอนหน้าไปนอนเฮือนหมดดิ
นั่นเงื่อนครับ
นอนเฮือนแล้วครับตอนนี้นอนเฮือน นะโจสุดยอดเลยโจ
แม่ใส่โฆษณา
โจนี่แบบมือเดียวนะครับมือเดียว เตะไปใส่เตะไปใส่บอลต่อยทางนู้นนะ เตะไปใส่บอลต่อยทางนู้นบอลต่อยรออยู่
อันนี้ดูดูบ่าวต่อยนะครับผมแล้วดูโจ้นะครับดูโจ้ปั๊บปั๊บปั๊บบ่าวต่อยต้องไงต้องไงมันจะเป็นภาพ slow แล้วก็ภาพเร็วนะครับผม
ทีมน้ำมาแล้วนะครับทีมเดินนั่งกลับมาแล้วฝั่งนู้นนะ มองหาย น้ำโคกน้ำโคก
เอากดไลค์กดไลค์ให้โจ้เร็วๆกดไลค์กดไลค์ให้โจ้กดไลค์ให้น้องโจ้เป็นกำลังใจให้น้องโจ้เร็ว
คันนานะครับอันนั้น
กดไลค์ให้กำลังใจน้องโจ้หน่อยนะครับ
อาชีพ อันนั้นจะเป็นทางที่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel เด้อ
ป๋าเตะใส่กล้องใครอันนี้ เต็มเต็มบ่
ครับสบายดีครับ
อ๋อเตะใส่ต้นไม้เต็มเต็ม
เดินมา
อันนี้โจ้ครับอันนี้โจ้นะครับ
โจ้
ถ่ายรูปข้างนอกไว้ก่อนได้
โจ้จอก
ต่อยหน่อยต่อยหน่อย
แม่แม่ขึ้นแล้วไง
ต่อยก็เก่งนะต่อยก็เก่งนะ
พี่รัชนีนะครับคนโน้นก็พี่ละวันนะครับ
ตอนนี้งานเข้าลุงเสือแล้วครับมัดไม่ทันนะครับผม
กำลังมัดก้าอยู่เลยก็คือลุงเสือนะครับลุงเสือ
โอ้ยติดเหลืองแล้วอ่ะ
ยายสมอน
แอนแล้วอ่ะ โอ้ยเหลืองก็เฮ้อเลย
ใส่รหัสก่อน
อันนั้นอันนั้นสร้างภาพอยู่นะครับงานการไม่ทำนะครับยูทูบเบอร์มาเยอะแล้วงานการไม่ทำนะครับยายสมอน Channel นะครับ
โอ้ย
ด้วยนะครับด้วยนะครับ ดูดูสร้างภาพครับดูสร้างภาพนะครับมัดก้าเขาทำให้เรียบร้อยแล้วเขาทำให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเอาของมาถือเล่น
โอ้ ยกล้าพูดเนาะ กล้าว่าวแท้
หนึ่งสองสาม
มาสร้างว่าว
บอกไปแล้วเด้ครับบอกไปแล้วขึ้นมาบ่ได้เด้ครับ
สองสาม
ไปแล้ว
โอเค
บ่าวต้อยคือถอนกามือเดียวเงินหลาย
ถามลุงเสือดูว่ากี่วันแล้ว
จ่ามือเดียว
ยูทูบ
เทไปนี่เทไปนี่เทไปใส่บอต่อยนี่
ว่าใคร ทำหรือไม่ทำ น้องลูกทำไม่ต้องบอกหรอกว่าใครทำ อ๋อกับบอกแซวกันผมบอกแซวกับบ่มวน บอกแซวมันกับบ่มวน
โจ้จะจอกนะฮะ พี่รัชนีงานผ้านะครับผมแล้วก็พลอยอะไรนะ
ไม่น่ารอดหรอกครับผมน้อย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 เลยบ้างเอาแค่ละต้นสองต้นนะครับ
เดี๋ยวไปส่งน้ำเขานี่ตอนนี้ลุงเสืองานเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมลุงเสือ งานเข้าแล้วครับ
เข้ามาเลยนะคะ
ทีละต้นสองต้นนะถอนอยู่มือเดียวเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา
คนแบกคนแบกนี่รอนานแล้วนะครับผมคนแบกนี่รอนานแล้วนะฮะ
โฆษณาอยู่ใช่ไหม
เออภาษาก็ไม่อยู่ด้วยคนมัดนะภาษาอยู่นี่มันจะเร็วเออลืมน้ำนะครับ
ที่ที่อะไรนะ
น้ำแล้ว
ที่ไทยบ้านนอก
ไทยบ้านนอกเด้อ
ที่บ่าวต้อยนะครับที่จะ
แป๊บเดียวหายหมดแล้วพี่น้อง
ก็นี่แหละครับแต่ตอนนี้เราช่วยถอนกล้ากันก่อนนะครับ
ไม่ได้ถอนได้ มัดก้าก็ได้
แปะเราแปะแปะ
ถอนกล้าไปส่งน้ำเนาะ บ่าวต้อยรอหาก้าดีกว่า
ร้อนมากนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม อยู่กับกับตาตอมซิ่งอีกแล้วนะครับ
ผมไถนานะครับผมไอ้พวกถอนกล้าหรือว่าดำนาจะไม่ถนัดนะครับ
ถือว่าไม่ง่ายนะครับนะงานถอนกล้า
การ ทำงานการทำนานี่มัน
ถอนกล้าดำนาถือว่าไม่ง่ายเลย
ไถขับรถไถไม่เป็นเลยครับ ถอนกล้าถอนกล้าดำนาทำได้นะครับขับรถไถไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ถนัดกันคนละอย่างนะครับแต่ว่าถามถามว่าทำได้ไหมทำได้ นะครับ ทำได้ บ่าวต้อยเดินลงแม่น้ำเลยสัตว์ว่ะ เก่งจังโจ้โจ้กล้องโจ้ได้ยังไงโจ้โจ้ลงน้ำไหมโจ้
ต้องโจตีแล้ว
จำนันบ่าวต้อยให้ครบสองหมื่น กันครับ
โอ้พี่โจ้ถ่ายพี่โจ้ถอนกล้องช่องเนาะ
ไปสอนทีละมือจริงๆอ่ะ
โอ้ถอนกล้องได้นะพี่โจ้
แอน หมุนที่เธย มันกระดาวคลั่ง
ยาย เอาอีกแล้วครับ
ซ้ายมือพี่โจ้ก็จะเป็นบ่าวต่อยนะครับ
คนงาม สมแป้คนงามโจ้จกจอก
ไม่ใส่หมวกไม่มีแดดครับผม
เอาอีกแล้วนะคะ ลงอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนนะครับ
ดาวที่เธยบ่
เอ
อ๋อ กัปตันบอกชิดลงด้วย
เข้ามาบักแฟนนะครับคือบอลลงไปถอน มาสร้างมาแถวอ๋อผมเป็นหน่วยเสบียงครับผม
ไปไปช่วยเขาปวดเอวเลยครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนปวดเอว
เตรียมเตรียมการไว้เรียบร้อยนะครับผมอยากกินอะไรก็โทษนะครับเถียงนาครับผมครบแล้ว
โอ้ยเดินไม่เอาเองเนาะ
เอาเตรียมมาให้แล้ว
ตามไปจับภาพดำนาด้วยจ้าได้ครับ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ถือว่าไม่ไม่ง่ายนะพี่เสือ
ไม่ง่ายทำนาไม่ง่ายหรอกต่อไปเราจะเห็นคุณค่าของข้าวทุกเม็ด
นี่แหละ
โอ้ย หลายคนช่วยกันก็สนุกค่ะสนุกค่ะเป็นไง
ยายอยู่ด้วย
ฝนกำลังพัดเข้ามาเยอะเลยแล้วทีนี้ระวังกล้องเปียกนะจ้าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวมีคนงานมาดูกล้องให้อะเดี๋ยวรอลูกน้องแป๊บนึงนะ สามสิบห้านาทีเอาไปดู เหนื่อย
ลงคลิป
ไม่ตรงไหนสัญญาณดี เห็นภาพนี้ชอบจังสามัคคี
ตอนนี้ลุงเสือมันไม่ทันนะครับ
ที่ติดโจ้คือบ่าวต๋อยค่ะ
เอาเอาเอานะ
เอาอยู่บ้านภาษาไปดูงานเทปูภาษาค่ะ
เอาสองร้อยครับผมขอบคุณครับ เอาเร็วจังทำไมสองร้อยแล้ว
กำสองกำก็เมื่อยนะครับ
เอาสองร้อย
ไม่ง่าย
อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะโอ้
คุณหญิงครับกดให้แล้วครับผม
มันจะคันยิกยิกยิก
คนเลยสู้ๆเอาครับผมทุกคนทุกคนนะครับผมครับ
ตอนนั่งแช่ลงไปในน้ำมันจะมี
ขอบคุณครับขออนุญาตลงลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับจ้าคุณ